ท่านประธานที่เคารพ ผมครูมานิตสังพุ่ม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทย จากจังหวัดสุรินทร์ ท่านประธานครับผมได้รับ ฉันทามติ จากพรรคเพื่อไทย เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร จากวันพุธที่แล้วเนี่ยมาถึงวันพุธนี้เนี่ยพี่น้องชาวนาชาวไร่ ชาวสวนยางพาราหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเสียผลประโยชน์ไป และก็เสียโอกาสไปมากมายก่ายกอง ดังจะเห็นว่าหารือกันเนี่ยทั้งสภา ทั้งซีกฝ่ายค้านพวกผมและก็ซีกฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ปัญหาของสินค้าราคาตกต่ำนะครับนี่เพื่อนผู้แทนที่นั่งใกล้ๆผมเนี่ย คุณากรจากสุรินทร์หรือวีรพลจิตสำริดนี่หลายคนที่นั่งกันอยู่เนี่ย ถ้าท่านประธานได้ฟังมาตั้งแต่เช้า30กว่าคนเนี่ยปัญหาราคาสินค้าตกต่ำทั้งหมด ท่านประธานครับ วันนี้บ้านเมืองเนี่ยปัญหาทางการเมืองเนี่ยผมก็เข้าใจอยู่ครับ ว่ามันมีปัญหาหนักพอสมควรอยู่ แต่ก็ช่วยไม่ได้ครับเป็นเรื่องของกรรมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เพราะกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา นั่นเป็นเรื่องของการเมือง เป็นปัญหาทางการเมืองแต่ปัญหาของปากท้องพี่น้องประชาชนเนี่ย ก็ยิ่งใหญ่ ไม่แพ้ ไปจากปัญหาทางการเมืองผมคิดว่ามันยิ่งใหญ่กว่าอีกครับ เพราะประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย เป็นชาวเกษตรกรประเทศไทยเราเนี่ย เวลาหาเสียงกันเนี่ย ท่านประธานจะสังเกตเห็นว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคนี่ ก็ไปโชว์นโยบายที่สวยหรู แต่ผลสุดท้ายออกมาเนี่ยก็พี่น้องเกษตรกรเนี่ยตาย วันนี้ดังเห็นได้ชัด ท่านประธานครับจริงๆแล้วนี่ผมจะพูดเฉพาะ พืชเศรษฐกิจ แล้วก็พืช เพื่อการบริโภคเรื่องข้าวอย่างเดียว แต่บังเอิญเพื่อนผู้แทนราษฎรในพรรคเพื่อไทยเนี่ย หลายท่าน ได้ฝากมา แม้กระทั่งว่าท่านรองสุประชัยโพสุนี่ ก็ได้ฝากมา ท่านอดีตรองวิสุทธิ์ชัยอรุณก็ฝากมาคุณหมอชลน่านศรีแก้วก็ฝากมาคือเรื่องของยางพารา แต่ที่สุรินทร์บ้านผมโดยเฉพาะสองอำเภอของผมนี่คืออำเภอศรีขอรภูมิกับอำเภอสำโรงทาบเนี่ย วันนี้ยางพาราเนี่ย น่าดีใจครับท่านประธานครับไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเขาโค่นตัดทิ้งเกือบหมดแล้วครับ ที่เหลือก็ปล่อยตายฮะ เพราะไม่มีเงินที่จะมาซื้อปุ๋ยมาบำรุงรักษา กับราคาของยางพาราที่เป็นอยู่ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ ก็เพิ่งขึ้นมานิดหน่อยตะกี้ ผมเข้าใจว่าที่ขึ้นมาก็เพราะว่าไอโครงการของอคส.ที่ไปซื้อ ยางพาราเนี่ยมาทำ ถุงมือยาง ไอ้แสนล้านนะ ก็กำลังเป็นข่าวเกี่ยวกาวกันอยู่เอาละครับเรื่องนี้เดี๋ยว กระทู้ที่4ท่านอดีตรัฐมนตรียุทธพงศ์ก็คงจะมาสอบถาม แต่วันนี้ยางพาราในภาพรวมทั่วไปเนี่ย ก็ตกต่ำเอาตกต่ำเอาตกต่ำเอา อันนี้ผมฟังจากจังหวัดอื่นๆเกือบทุกจังหวัด ในอีสานนะครับ ขึ้นมากิโลละยางถ้วยเนี่ย23 บาท24 บาทไม่กี่วันลดลงเหลือ17 บาท น้ำยางดิบก็ลดลงอย่างน่าใจหาย ก็รัฐมนตรีจะตอบหรือไม่ตอบเรื่องยางหรือมามีวิธีการจะทำกันอย่างไรนั้น ก็แล้วแต่ท่าน เพราะว่า เรื่องยางพารานั้น ผมในฐานะคนถามก็ได้รับคำฝากมาจากเพื่อน แต่ก็ในส่วนตัวจริงๆแล้วอำเภอผมนะเขาโค่นกันเกือบหมดแล้วแหละครับผมยืนยัน ไปอุทัยธานีวันก่อนไปบ้านท่านสสชาดาพรรคภูมิใจไทยก็กำลังโค่นอยู่พอดีเลย ยางพารา ผมถามทำไมโค่นไม่มีอะไรทำ ก็เอาเลยครับมาถึงเรื่องข้าว วันนี้ ทั้งภาคกลางภาคเหนือ ภาคอีสาน ราคาข้าวเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ตกต่ำ อย่างน่าใจหายเลยครับ แล้วอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย รัฐบาลเนี่ย ได้ตอบได้มาประกาศเป่าร้อง ชูผลงานความดีความชอบ เรื่องของการประกันรายได้ ช่างน่าดีใจนะครับ แต่ลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ช่วยชาวนาเลย เพราะท่านประกัน อยู่ที่หลัก ของ 15,000 ส่วนต่างเกวียนละหรือตันละ 2,000 กว่าบาทแล้วไม่เกิน14 ตัน แล้วไอ้ชาวนาที่มีข้าวมีนานิดๆหน่อยๆเนี่ย ก็แทบไม่ได้อะไรเลยครับไปขายในตลาดวันนี้ท่านลองถามดูได้เลยครับ ข้าวกิโลหนึ่งไม่เกิน9 บาท7 ถึง 9 บาทครับ แล้วไอ้ส่วนต่างที่มันชุลมุนวุ่นวายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนชาวบ้านก็ถามผมมาอย่างนี้ครับท่านประธานที่เคารพครับ ว่าการทำประกันข้าวหรือการทำประกันพืชเศรษฐกิจหรือพืชบริโภคนี่ทำเพื่อเกษตรกรหรือทำเพื่อกลุ่มทุน ที่เกิดช่องว่างกันอยู่ เขาสงสัยทำไมก็จะไม่สงสัยล่ะครับ วันนี้ข้าวเปลือกนี่ถูกมากครับ แต่ข้าวสารนี่แพงเอาแพงเอาแพงเอา ผมก็เลย ถามเป็นข้อแรกก่อนว่า อยากให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ย ได้คุยเรื่องมาตรการ นะครับที่จะช่วยชาวนาเนี่ย นอกจากการประกันรายได้เนี่ย ที่เป็นสูตรสำเร็จรูป ของรัฐบาลเนี่ยอยู่ที่15,000ส่วนต่างขนาดนั้นเนี่ย เรายังมีส่วนอื่นอีกไหม ที่จะเข้าไปแทรกแซงราคาตลาด ที่จะพยุงราคา เพราะต้นทุนจากการผลิตปัจจัยทางการผลิต ของชาวนาแต่ละไร่ที่คิดเป็นไร่ครับท่านประธานผมเองก็ทำนานี่เพื่อนพ้องน้องพี่ผมทำนาหมดในที่นั่งใกล้ๆนี่ ตั้งแต่เริ่มต้นไถนี่อย่างน้อย2 รอบ รอบแรกไถกลบ สั่ง ไร่ละ200 บาท ก่อนจะหว่าน ก็จ้างอีกครับไร่ละ210เขาเรียกไถพรวน นี่เป็น450แล้วครับ หลังจากนั้นก็ไปซื้อพันธุ์ข้าว ไอ้เรื่องของพันธุ์ข้าวเนี่ยอยู่ดีๆก็ จะมีปัญหาอีกครับ บ้านติดกันพี่น้องด้วยกัน เริ่มจะซื้อพันธุ์ข้าวไม่ได้ จะมีข้อตกลงซึ่งจะได้อภิปรายกันวันนี้แหละครับ CPTPP สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวนาอีกครับ นี่ซื้อพันธุ์ข้าวอีกก็ตามราคาในตลาด หลังจากนั้นก็เอาไปหว่านหว่านด้วยตัวเองหรือจ้างเขาหว่าน เสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยปุ๋ยก็ไม่ได้ถูกครับท่านประธาน ถุงหนึ่งเนี่ย ราคาต่ำสุด500 ถึง 800หลังจากนั้นก็ดูแล ก็ถึงฤดูเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวเนี่ย วันเนี้ยรถเกี่ยว ไร่หนึ่งก็คิด500 ถึง 600 บาท อีสานบ้านผมเป็นอย่างนี้จริงๆนี่ถาม พรรคพวกผมได้ท่านประธานก็มีพรรคพวกอยู่อีสานเยอะแยะ แต่ว่าท่านประธานก็ทำนา ค่าเก็บเกี่ยว500 ถึง 600 บาท มันรวมเท่าไหร่แล้วครับต่อไร่ ค่าขนส่งอีกครับท่านประธานครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะทำให้มันข้าวมันแห้ง ก็ต้องขนไปตากแดด วันนี้ถนนหนทางเนี่ยเป็นที่ตากข้าวครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย พ่อค้าที่ลานกลางแจ้งเนี่ย ยิ่งเอาเปรียบชาวนา พูดมาก ท่านประธานเชื่อไหมครับผมขออภัยจริงๆอยากใช้คำที่ชาวบ้านผมบอก เวลาเอาไปขายข้าวแห้งขอกิโลละ11-12 บาทเขาบอกอย่างนี้ครับท่านประธาน เขาบอกว่าไปเอาเงินประยุทธ์มา ซึ่งจริงๆเนี่ยผมไม่ใช้คำว่าประยุทธ์หรอกครับไปเอาเงินท่านนายก มาซื้อ ไอ้ลานข้าวจะซื้อเยอะ ธนาคารก็ไม่ปล่อย วันนี้ก็เป็นกระบวนการที่กดรีด ชาวนาซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติที่เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนตะกี้ที่มีท่านสสคนหนึ่งบอกว่าทำนาปี มีแต่หนี้กับสัง ทำนาปลังมีแต่สังกับหนี้ ผมถามธกส.ว่าพอจะมีอะไรช่วยได้มั้งก็บอกเขาทำได้แค่นี้แหละ รัฐบาลสั่งมาแค่นี้ส่วนต่างจาก ข้าวหอมมะลินะครับผมพูดเฉพาะข้าวหอมมะลิ 12,000 กว่าบาท นะครับมีส่วนต่างอยู่ต่อเพียงต่อตันก็ 20,000 กว่า ถ้าคุณไม่ถึงก็เรื่องของคุณคุณขายได้ ตันละเท่าไหร่ก็เรื่องของคุณแต่ให้ส่วนต่างขนาดนี้ ท่านพระท่านรัฐมนตรีที่ผมเคารพครับ ผมเชื่อว่าวิสัยทัศน์ของท่านนี่มากกว่านี้ ถ้าท่านคิดแต่ว่าประกันเนี่ยสูตรสำเร็จรูปอย่างนี้ ชาวนาเราอยู่ไม่รอดนะ ยิ่งวันนี้ การทำนา ในนาก็ได้ผลิตผล ของข้าวไม่ได้เต็มที่นะโดยเฉพาะอีสานบ้านผมสุรินทร์บ้านผมศรีสะเกษของบ้านสสสุรชาติชาญประดิษฐ์เนี่ยแม้กระทั่งลพบุรีเนี่ยของอุบลศักดิ์บัวหลวงงามเนี่ย ของอุบลศักดิ์ดีหน่อยภาคกลางแต่ของอีสานเนี่ยเราไม่มีน้ำ น้ำเนี่ย หายาก ฝนไม่ตกตามฤดูกาลก็จบ ระบบชลประทานก็แย่ มีนิดเดียว มีประมาณ 12% ถ้าปีที่มีน้ำเยอะปีไม่มีน้ำเยอะก็ 5% ก็อาศัยน้ำธรรมชาติน้ำธรรมชาติไม่มีข้าวก็รีบ พอจะทำไปไม่ได้ข้าวแล้วพออยู่สักพักหนึ่งพอจะเกี่ยวฝนก็ตกเพราะพายุมาเหมือนกับปีนี้ ยิ่งไปกันใหญ่ครับ ผมอยากเห็นมาตรการของรัฐบาลที่มากกว่านี้ ช่วยเหลือชาวนา มีวิธีการที่ดีกว่านี้ ยกระดับชาวนาขึ้นมา จูงเขาขึ้นมาจากนาให้อยู่อย่างมีความสุขล้วงไปในกระเป๋าฝา เจอสตางค์ล้วงกระเป๋าซ้ายเจอสตางค์ลูกไปกินขนมที่โรงเรียนหลานไปกินขนมที่โรงเรียน มีสตังค์ แต่วันนี้ครับ ที่ท่านบอกว่าจะทำให้เศรษฐกิจมันเฟื่องฟูไม่ได้หรอกครับกำลังซื้อ ในชุมชนในชนบทมันไม่มีอีสานเนี่ยมันมีข้าวเป็นตัวชูโรง ส่วนอย่างอื่นอาจจะมีบ้าง มันอ้อย หรือยางพาราก็นิดหน่อยครับ ฉะนั้นผมอยากจะสรุปเป็นเบื้องต้นก่อนครับท่านประธานที่เคารพครับ อยากให้ท่านรัฐมนตรี ได้ ตอบหรือนำเสนอ ว่ารัฐบาลนี้นี่คิดนอกจากการประกันหรือคิดได้แค่นี้ ให้กับชาวนาชาวนาก็จะได้เตรียมการ ปีหน้าก็จะได้รู้ว่าประกาศการประกันข้าวปีหน้าปี 64/65 ปีนี้ 63/64 เขาจะได้วางแผนถูกว่าเขาอาจจะไปปลูกมะนาว หรือเขาอาจจะเอาข้าวเตรียมไปขายที่ดาวอังคารเหมือนกับที่ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งว่าไว้อะ เขาก็ได้วางแผนถูกครับ เบื้องต้นผมขอสอบถามเพียงแค่นี้เป็นเบื้องต้นก่อนครับท่านประธานขอบคุณครับ ผมกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรี จุรินทร์จริงๆ จริงๆเอกสารที่ท่านชี้แจงกับเอกสารที่ผมถือเนี่ยมันตรงกันอยู่ครับ ไม่ได้ต่างกันเลย เป็นประกาศของ รองอธิบดีรักษาการราชการแทนอธิบดีกรมการค้าภายในประธานอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงเรื่องของการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ถ้าฟังรัฐมนตรีพูดแล้วฟังรัฐบาลพูดแล้วโอ้โหชาวนาเนี่ยน่าชื่นใจอะ ท่านรัฐมนตรีครับ ถ้าท่านว่างวันไหนเนี่ยท่านใส่แมสแล้วก็สวมหมวกใส่แว่นไปเดิน ที่สุรินทร์บ้านผม ศรีสะเกษ โคราช สารคามนี่บ้านท่านประธานวิปฝ่ายค้านผมนี่ ท่านอาจารย์สุทินนี่ ไปถามชาวนาดูนะครับ สิ่งที่ท่านพูดเช่นเรื่องการชะลอเนี่ย เจ้าหนี้เนี่ยมาอยู่ที่คันแทนา เอารถมารอคันแทนาก็คือหัวนาแหละครับ ขนข้าวไปขายเพราะหนี้ธกส.เรียก ทุกฝ่ายเรียกลูกจะไปโรงเรียน ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่ครับ วันนี้มันกิโลละ7 บาทถึง9 บาทวันนี้นี่9 บาทที่เขาโทรมาบอกผมก็เหมือนรัฐมนตรีชี้แจงรัฐมนตรีชี้แจงข้อมูลจากราชการแต่ผมนี่ ตาสีตาสายายมียายมาลุงแจ่มป้าช้อยเนี่ย ที่เป็นชาวนาจริงๆเนี่ย เขาบอกเขาจะตายแล้ว ผมอยากเห็นวันนี้เอาไปเอามานี่ผมกับรัฐมนตรีนี่ เราถามกันไปรัฐมนตรีก็ให้ข้อมูลจากเอกสาร ชาวนาก็ไม่ได้อะไรเลย ผมอยากเห็นเป้า จุด สรุป ว่าชาวนาเนี่ย ปีนี้ จะได้ข้าวเนี่ยถึงเกวียนละ 18,000 ไหม ให้เก็บไว้กี่เดือน แล้วข้าวที่ล้นสต็อกในวันนี้ทำไมรัฐบาลเนี่ย ไม่นำไปแลกสินค้า หรือเครื่องมือยุทธกรทางความมั่นคง เช่นเสื้อเกราะของตำรวจ อาวุธปืนผมไม่พูดถึงเรือดำน้ำเดี๋ยวจะหาว่าลื้อขอนหาตะเข็บ ก็ไปแลกมาสิครับ มันก็จะทำให้ชาวนาเนี่ย ราคาเนี่ยมันดีขึ้นมาจริงๆ ผมไม่อยากเห็นการโต้ตอบระหว่างผมกับรัฐมนตรีที่เกิดความสวยหรูแต่ชาวนาไม่ได้อะไรเลย ชาวสวนยางไม่ได้อะไรเลย ผมอยากเห็นมาตรการของรัฐบาลที่ประกาศเหมือนตอนหาเสียงพรรคการเมืองหนึ่ง ผมไม่อยากเอาไปอะไรก็เรียกแผ่นขึ้นโปสเตอร์เพราะผมไม่นิยมท่านประธานครับ ข้าวหอมมะลิ 18,000 พอนักข่าวถามเมื่อไหร่จะได้18,000ไปขายดาวอังคารนี่ ดาวอังคารเนี่ยมันไม่มีร้านรับซื้อข้าว เขาก็ต้องขายอยู่สุรินทร์ขายอยู่ศรีสะเกษขายอยู่สารคามขายอยู่แถวนี้แหละครับ แล้วก็ขายด้วยน้ำตา วันนี้นี่ชาวนายิ่งตายการ ซื้อขายเนี่ย ในชนบทที่ผมกราบเรียนเนี่ย มันไม่ได้ผมอยากเห็นมาตรการรัฐบาลเนี่ยประกาศเอาละครับปีนี้ไม่ทัน เพิ่งมาประกาศ ชาวนาเนี่ยขายข้าวมาแล้วเดือนกว่า พอรัฐบาลประกาศเรื่องนี้ข้าวลดอีก นี่พิษณุโลกบ้านเพื่อนผมนี่ก็บอกข้าวลด พอประกาศมาตรการ สุรินทร์ลดศรีสะเกษลด แต่ผมอยากเห็นรัฐบาลนี่ ให้ ประกาศเป็นมาตรการจะเข้าไปแทรกแซงหรือทำอะไรเนี่ย ผมไม่อยากเห็นชาวนาอยู่ในสภาพอย่างนี้ถึงได้ลุกขึ้นมาพูดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่อยากมา ที่จะทำให้รัฐบาลเสียเวลา แต่ปัญหาหนักก็คือปัญหาความยากจน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ กินอิ่มนอนหลับ ของพี่น้องชาวเกษตรกรนี่คือเป็นปัจจัยปัญหาหลักที่เรามาเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยเวลาเราหาเสียงเราไปปกป้องกล่าวเล่าแจ้งว่าเราจะทำให้คุณอยู่ดีกินดี มีความสุขกันทั่วหน้าแต่วันนี้ชาวนานี่เป็นคนส่วนใหญ่เนี่ย ผมไม่ได้มาใส่ร้ายรัฐมนตรีนะครับผมไม่ได้อยากใส่ร้ายรัฐบาลแล้วครับลำพังแต่ปัญหารัฐบาลวันนี้ นะครับ ผมอยากเห็นสักประโยคหนึ่งว่ารัฐบาลหาความมั่นคงแต่ผมอยากเห็นรัฐบาลนี่สร้างความมั่นคงให้กับชาวนาสักทีหนึ่ง นะครับเมื่อชาวนามั่นคงเนี่ยเกษตรกรมั่นคงชาวสวนยางมั่นคงเนี่ย ผมว่าปัญหาทางการเมืองจะลดน้อยลงครับท่านประธานที่เคารพครับ
ครับหมดเวลาแล้วนะครับ
เพราะพี่น้อง อยู่ดีมีสุขกินอิ่มนอนหลับล้วงซ้ายเจอตังล้วงขวาเจอตังตะกี้รัฐมนตรีก็ตอบ สองกระเป๋า ล้วงซ้ายก็มีตังล้วงขวาก็มีตัง มันไปทวงหนี้ครับทุกวันเนี่ย ล้วงกระเป๋าแต่ละข้าง เอาเลยครับท่านรัฐมนตรีครับผมก็เกรงใจท่านประธานเกรงใจท่านรัฐมนตรีเพราะว่าท่านก็ติงผมปกติท่านก็ติงด้วยสัญลักษณ์วันนี้ท่านติงด้วยวาจาหมดเวลาแล้วผมฝากท่านครับ ฝากถึงรัฐบาล ว่า ให้ เห็นใจพี่น้องเกษตรกรให้เห็นใจความยากจนของกระดูกสันหลังของชาติ แก้ปัญหาให้กับชาวไร่ชาวนาแก้ปัญหาให้กับชาวสวนยางพาราอย่างจริงจัง ท่านจะอยู่ไป10 ปี20 ปีตามนโยบายยุทธศาสตร์ชาติเอาเถอะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีกินดี กินอิ่มนอนหลับหนี้สินลดน้อย เบาบางลงแค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับขอบพระคุณครับท่านประธานนะ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชมดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้นขอบคุณครับ